จังหวัดปราจีนบุรี ลูกงูเหลือมเลื้อยขึ้นรถ ชาวบ้านแห่ส่องเลขทะเบียน หนุ่มใหญ่ขับรถมาจากจังหวัดขอนแก่น แวะพักปั๊มเสร็จสรรพจะขึ้นรถ พบงูเลื้อยผ่านหน้าเข้าไปในห้องเครื่องร้อน อาสาพิทักษ์งูแห่งประเทศไทย มูลนิธิสัจจะพุทธธรรมกบินทร์บุรี ต้องช่วยนำออกมาก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ขณะที่ชาวบ้านสนใจแอบมาส่องเลขทะเบียนรถ เมื่อช่วงเย็นทีมพิทักษ์งู มูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรี ได้รับการร้องขอให้ช่วยจับงูไม่ทราบชนิดที่เลื้อยเข้าไปในห้องเครื่องรถยนต์เก๋ง ห้า ประตู ยี่ห้อ มาสด้า รุ่น ซี เอ็กซ์ ห้า สีดำ หมายเลขทะเบียน ขข สามห้าสองสี่ ขอนแก่น ของนายวัชราภรณ์ บุราณคุณ อายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งขับมาจากจังหวัดขอนแก่นกับภรรยา เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดชลบุรี จอดทำธุระในห้องน้ำปั๊มน้ำมัน ปตท.กบินทร์บุรี พบงูตัวดังกล่าวกำลังเลื้อยเข้าไปในห้องเครื่องรถ หลังมาถึงทีมอาสาพิทักษ์งูมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรี เข้าตรวจสอบในเบื้องต้น พบงูตัวดังกล่าวเลื้อยเข้าไปซุกในห้องเครื่อง จึงพยายามที่จะจับ แต่งูเลื้อยหนีไปด้านข้าง จึงต้องนอนราบเสมอพื้นเพื่อจับงูค่ะ ภายหลังใช้เวลาไม่นานก็สามารถจับงูตัวดังกล่าวออกมาได้พบว่าเป็นลูกงูเหลือมยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษ จึงได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ในส่วนของนายวัชราภรณ์บุราณคุณ เจ้าของได้เปิดเผยว่า หลังขับรถมาจากจังหวัดขอนแก่นเพื่อไปชลบุรี ก็จะขอพักเป็นระยะ จนมาถึงปั๊มนี้ก็จอดเพื่อทำธุระส่วนตัวและเข้าห้องน้ำ แต่พอกลับมาจะขึ้นรถก็เห็นงูตัวดังกล่าวเลื้อยไปที่รถแล้วเข้าไปในห้องเครื่อง ตนไม่ทราบว่าเป็นงูอะไรจึงขอความช่วยเหลือจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งต่อมามีอาสามาช่วยจับงูดังกล่าวค่ะ ในขณะที่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์จับงูต่างก็ให้ความสนใจพากันมาดูและจดหมายเลขทะเบียนรถไว้เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไป นิวยี่สิบสี่ ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน